ใจเย็นๆน้องหมอใจเย็นๆนี่เดี๋ยวพี่ต้องพาไปโรงพยาบาลไหมเนี่ย พร้อมไหมคะสวัสดีค่ะ พี่พี่ไม่ไม่มีใครมาเลยใช่ไหมคะ จะได้เปิดเลยน้อง เคสนี้จะแปลกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อย สวัสดีนะคะพี่พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กกี้ที่ปรึกษามูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ ได้พาผู้เสียหายเป็นคุณหมอนะคะ ซึ่งเคสของคุณหมอเนี่ยจะแปลกกว่า คนอื่น เนื่องจากว่าเคสคุณหมอเนี่ยเป็นการสืบการอายัดมาจากอ่า True Money นะคะ หรือว่าอ่า e-wallet นะคะ ซึ่งอ่า True Money เนี่ยที่คนอ่าที่บัญชีม้าใช้ทำการโอนเนี่ยทำการโอนไปทั้งหมดเนี่ยสี่ที่นะคะ รวมเป็นจำนวนเงินเนี่ย สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ สี่ที่นี้สามจังหวัดก็มีที่หางดงเชียงใหม่กำแพงแสนเชียงใหม่ หินดาดเชียงหินดาดโคราชและนาหม่อมสงขลา ซึ่งคุณหมอเนี่ยไม่เคยทำธุรกรรมเกี่ยวกับการซื้อขาย ธุรกิจใดๆ หรือว่าการพนันใดๆเลยนะคะ คุณหมอเนี่ยอพอถามไปย้อนกลับว่าคุณหมอได้มีการเปลี่ยน เลขมากี่ครั้ง คุณหมอบอกว่าเลขเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนมาสองครั้ง แต่ก็ไม่ใช่เบอร์ที่ทำธุรกิจ พอสืบไปสืบมาเป็นการนำเลขประชาชนของคุณหมอเองอะค่ะ ไปทำไปเป็นการเปิดบัญชี True Money Wallet นะคะ แล้วใช้วิธีการโอนพอโอนนะคะโอนจากบัญชีม้าไปบัญชีอื่นเนี่ย จริงๆตำรวจเนี่ยเขาต้องการแค่ระงับแค่เบอร์ True Money นะคะ กับเบอร์ที่โอนไปปลายทาง แต่ไม่แน่ใจว่าธนาคารหรือตำรวจเป็นคนอายัดทุกบัญชีของคุณหมอเลย ซึ่งตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนมาก ไม่มีเงินใช้ค่ะ จะต้องให้ที่บ้านเนี่ยเบิกเงินสดแล้วก็มามาให้ใช้ ในบัญชีไม่สามารถเบิกได้แล้วปิดทุกบัญชีสี่บัญชีไหมคะ สี่บัญชีค่ะสี่บัญชีนี้ปิดหมดเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พอเราสืบไปอะนะคะในในในเลขของ True Money ที่ใช้เบอร์เนี่ยมันมีอยู่สามเบอร์ที่ที่ตรวจเช็คมาได้อะนะคะและสามเบอร์นี้คุณหมอก็ไม่เคยใช้เลยถูกต้องไหมคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยคุณหมอเนี่ย ต้องการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแก้ไขอายัดบัญชีทันทีเนื่องจากว่า ด้วยการเส้นเงินนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขานะคะแล้วก็อันที่สองเนี่ยต้องมีกำหนดระยะเวลาในการอายัดที่ชัดเจนไม่ปล่อยให้ผู้บริสุทธิ์หรือผู้ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยโดนระงับบัญชีไปด้วยแล้วก็อันที่สามนะคะมันต้องมีการชดเชยค่าเสียหายนะคะถ้าเกิดว่ามันเกิดจากการกระทำผิดหรือความผิดพลาดของธนาคารเองนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยต้องให้คุณหมอเป็นคนชี้แจงว่าเกิดความเดือดร้อนจากเรื่องนี้ยังไงนะคะค่ะคุณหมอ
ครับก็สวัสดีนะครับผมเอ่อผมขออนุญาตเอ่อชี้แจงเรื่องคร่าวๆที่เกิดขึ้นก่อนนะครับผมเอ่อคือเมื่อวันที่สิบเอ็ดเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงนะครับสิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาช่วงประมาณเที่ยงเนี่ยอยู่ดีๆเอ่อแอปธนาคารทุกแอปเลยทุกแอปที่ที่ที่ผมใช้แล้วก็บัญชีธนาคารทุกบัญชีธนาคารที่อยู่ภายใต้เลขบัตรประชาชนผมเนี่ย
อืม
ถูกอายัดไม่สามารถทำธุรกรรมอะไรใดๆได้พวกแอปออนไลน์ต่างๆของธนาคารไม่สามารถเปิดได้ครับผมก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยโทรไปที่สายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ค่ะ
ครับผมพอโทรไปปุ๊บเขาก็แจ้งว่าเอ่อมันมีขั้นตอนอย่างนี้อย่างนี้ต้องเช็คนะครับแล้วก็โทรเช็คกับธนาคารธนาคารเขาก็เลยส่งเป็นเหมือน police case ไอ ดี มาให้ผมหนึ่งเลข
อืม
พอโทรไปเช็คกับทางหนึ่งสี่สี่หนึ่งรอบนึงก็ได้เป็นชื่อได้ได้ความว่ามีการแจ้งความมาทางออนไลน์ถึงผมตั้งแต่วันที่สิบกันยาแต่ว่าอายัดที่สิบเอ็ด
อืม อืม
เอ่อได้เลข police case ไอ ดี มาได้ชื่อของร้อยเวรที่ดูแลคดีมากับเบอร์มาผมก็เลยโทรไปติดต่อตอนนั้นเนี่ยคือเรื่องมันเกิดที่ที่เรื่องแรกที่รู้ก็คือสภ.นาหม่อมจังหวัดสงขลานะครับผมพอโทรไปติดต่อก็ได้ความว่าเหมือนผู้เสียหายเนี่ยถูกหลอกให้ลงทุนซื้อของแล้วโอนเงินเข้าบัญชี True Money ของผม
อืม
ซึ่ง True Money มันลักษณะเป็นของแอป True Wallet
อืม
ซึ่งเบอร์ที่ผูกกับ True Money เนี่ยมันจะต้องใช้สองอย่างครับ
True Money ของของของบัญชีม้า
ของบัญชีม้าใช่
ใช่ไม่ใช่ของผม <laughs>
เอาไม่ยังผมโอเค True Money เนี่ยอ่ามันจะต้องใช้สองอย่างในการเปิดก็คือหนึ่งบัตรประชาชนสองกับเบอร์
อืม
เบอร์โทรศัพท์ซึ่งผมโทรไปสอบถามทาง True Money แล้วตอนที่ที่สมัครอะครับทาง True Money ไม่ได้มีการเช็คว่าเบอร์ชื่อเจ้าของเบอร์กับชื่อเจ้าของบัตรประชาชนเนี่ยเป็นคนเดียวกันไหม
อืม
เพราะฉะนั้นสามารถสมัครได้แต่เขาบอกว่ามีการต้องมีการสแกนหน้านู่นนี่นั่นซึ่งผมก็บอกว่างั้นถ้ามันมีเบอร์ที่เปิดใต้ชื่อผมตั้งสามเบอร์ทำไมผมจะจำไม่ได้ว่าผมไปสแกนหน้าให้ใครตั้งสามเบอร์
อืม อืม อืม
เรื่องนี้ผ่านไป
อืม
และทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพอตอนที่เขาเอาไปโกงอะครับผู้เสียหายเนี่ยโอนเข้าที่สมนหม่อมสภ.นาหม่อมเนี่ยโอนเข้าเป็นจำนวนเงิน หกพัน บาท
อืม
หกพัน บาทเนี่ยตอนโอนเข้ามันจะขึ้นเป็นชื่อผมอยู่แล้วเพราะว่าบัตรประชาชนที่ผูกเนี่ยมันเป็นชื่อผม
อืม
แต่เบอร์ที่เป็น e-wallet อันเนี้ยมันไม่ใช่อยู่ในเครื่องผมแล้วผมไม่เห็นจำนวนเงินยอดนี้ที่เข้ามาเลย
ไม่ใช่ ใช่ อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องผมครับ
อืม
หลังจากนั้นการแต่ว่ามันก็ไม่มียอด หกพัน บาทนี้หรือยอดใดๆก็ตามโอนเข้ามาในบัญชีธนาคารที่ผมใช้ปกติเลยเพราะว่าบัญชีธนาคารทุกอาทิตย์ถ้าเกิดมีโอนเงินเข้ามาผมทราบอยู่แล้วว่ามาจากไหน
อืม
ไม่ได้มีเงินผิดปกติเข้ามาหรือผมโอนผิดปกติไปให้ใคร
อืม
ดังนั้นเนี่ยสภ.นาหม่อมเนี่ยก็บอกว่าเขาก็เลยอายัดสั่งอายัดบัญชีแต่ว่าเขาบอกว่าเขาขอสั่งอายัดบัญชีแค่บัญชี True Money ของผมเฉยๆ
อืมอืม
แต่สุดท้ายแล้วพอวันที่สิบเอ็ดปุ๊บบัญชีทุกบัญชีทุกธนาคารที่ผมมีบัญชีเงินเดือนบัญชีกินใช้อะไรของผมปกติโดนระงับทั้งหมด
โดนระงับ อืม
ครับ
หินดาดนี่เสียไปเท่าไหร่คะ หินดาดโคราชนี้
อ่า อ่าเขาบอกว่ามีแจ้งแจ้งมาทั้งหมดอะครับสี่เป็นห้าห้าสี่ที่ครับผม
อืม
มีหางดงเชียงใหม่อันเนี้ยแจ้งมาสองเคสแต่ว่าเป็นคนเดียวกันแจ้งผมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยยอดความเสียหาย
อืม อืม
ห้าพันเก้าร้อย บาท
อืม
แล้วก็ที่สันกำแพงเชียงใหม่ยอดความเสียหายเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
อืม
แล้วก็หินดาดโคราชยอดความเสียหายเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย บาท
อืม
แล้วก็ที่สภ.นาหม่อมสงขลาเนี่ยอีก หกพัน บาทรวมแล้วเป็น สองหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท
อืม
ครับผมแต่เขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในชื่อที่โอนเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยโอนหลายครั้ง
อืม
และทุกครั้งที่โอนเนี่ยเหมือนมิจฉาชีพก็ส่งบัญชีที่แตกต่างกันให้โอน
ค่ะ
ครับผม
พี่สอบถามอะไรไหมคะ พี่ถามไหมคะ <chuckles>
ขั้นตอนที่ตอนที่เราไปติดต่อตำรวจหรืออะไรตอนที่ยาก
อืม
ในกว่าที่เรา
ถามว่าถ้าถ้าต้องไปถึงสถานีผมก็คิดว่าค่อนข้างยากถ้าผมต้องไปให้ปากคำห้าที่นะครับแต่ว่าตอนติดต่อเนี่ยตอนแรกที่รู้เลยเนี่ยเอ่อผมรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าเปิดแอปธนาคารแล้วขึ้นว่าอายัดแต่หลังจากนั้นประมาณ
อืม อืม
สองถึงสาม ชั่วโมงถึงจะมีบัญชีถึงจะมี เอส เอ็ม เอส จากธนาคารมาว่าถูกอายัด
อืม
ครับผมแล้วตอนผมโทรไปเนี่ยก็ใช้เวลารอวันแรกที่โทรไปเนี่ยตอนนั้นข่าวยังไม่ได้สะพัดขนาดนี้เรื่องบัญชีม้าที่โดนกันหลายคนตอนนั้นเนี่ยรอหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ไม่ได้นานมากนะสักประมาณไม่ถึงสิบนาทีที่รอสายนะครับแต่ว่าพอผมก็ถามเรื่องปลดอายัดชั่วคราวไปหมายถึงว่าถ้ามันไม่เกี่ยวข้องจะปลดอายัดยังไงหมายถึงว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าทางตำรวจต้องเป็นคนส่งหมายปลดอายัดมาพอถามตำรวจทางตำรวจก็บอกว่าตำรวจอายัดแค่บัญชี
อืม อืม
True Money
อืม
เพราะนั้นน่ะที่อายัดทั้งหมดก็ต้องไปถามหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรือใครไม่รู้ที่อายัดทั้งหมดทุกบัญชีผมก็เลยเกิดความสงสัยว่าแล้วตกลงว่าผมต้องเดินดำเนินการกับใคร
อืม อืม
ตอนนี้อันเดียวที่สามารถที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดที่เขาให้ได้คือขอปลดบัญชีใดก็ได้หนึ่งบัญชีแล้วก็ให้เหตุผลไปว่ามันเป็นบัญชีจำเป็นอย่างเช่นบัญชีดำรงชีพแต่ก็ต้องมีการเดินเดินเรื่องไปที่สภ.นาหม่อมสภ.นาหม่อมสอบผู้ผู้ปากคำสอบปากคำผู้เสียหายครับแล้วก็ยื่นเรื่องเขียนปลดอายัดแล้วก็ส่งเรื่องเขาบอกว่าลำดับการส่งเรื่องคือเขาจะต้องส่งไปไปจังหวัดก็คือสงขลาสงขลาเนี่ยส่งไปภาค ภาคส่งไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
รออนุมัติอนุมัติค่อยส่งกลับมาว่าอนุมัติกลับมาแล้วอีก ลำเป็นระดับขั้นหนึ่งจนถึงสภ.นาหม่อม
จะถึงปี
ผมก็ถามว่าอย่างเงี้ยบอกผมได้ไหมว่าเอาแค่ว่าบัญชีเดียวที่ผมสามารถจะใช้ได้เลยเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนเขาบอกว่าก็บอกไม่ได้บางคนก็เป็นเดือนบางคนก็หลายเดือน
อืม เนี่ยค่ะ มันก็เป็นปัญหานะคะว่าคนที่เขาไม่ได้รู้เห็นในเรื่องกระทำความผิดนะคะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือว่าทางไซเบอร์เนี่ยจะช่วยเหลือเยียวยากับทางผู้เสียหายยังไง แล้วก็ในทางธนาคารเนี่ยมีนโยบายยังไงอะคะที่บันที่ระงับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยทางตำรวจก็โยนมาหาธนาคาร ทางธนาคารก็โยนไปหาตำรวจ สรุปแล้วไม่รู้ว่าบัญชีของคุณหมอเนี่ยโดนอายัดจากสาเหตุอันใดนะคะ ซึ่งจริงๆมันเกี่ยวข้องแค่ True Money e-wallet เท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัญชีที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แค่บัญชีสี่บัญชีนี้เนี่ยผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นเอง แต่กลายเป็นว่านี่คือผู้เสียหายที่เกิดจากบัญชีม้าที่ไม่ใช่ม้า <laughs> ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ทางด้านของคุณหมอเคยเอาสำเนาบัตรประชาชนไปให้กับใคร
คือถ้าเป็นใครแบบ บุคคลเลยเนี่ยที่ที่แบบโดยไม่รู้สาเหตุเนี่ยไม่มีครับแต่ว่าการสมัครอย่างเช่นแอปอะไรต่างๆรัฐที่มันจำเป็นต้องใช้อะครับก็คงจะมีแต่ผมก็ไม่รู้มันหลุดไปทางไหนแต่ถ้าถามถึงพวกใต้ดินต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บพนันหวยออนไลน์หวยใต้ดินอะไรไม่เคยยุ่งไม่เคยซื้อเลยตั้งแต่เกิดมา
อืม
ส่วนตัวคุณหมอเนี่ยก่อนหน้านี้เคยเปิดบัญชีของ ทรูมันนี่ไหมว่า
พวกเคยครับบัญชี True Money เนี่ยที่ภายใต้ชื่อผมที่เป็นชื่อชื่อเจ้าของเบอร์เป็นผมเองและผมเนี่ยมีอยู่หนึ่งบัญชีคือเอาไว้จ่ายจ่ายเงินเวลาซื้อของอย่างเงี้ยมีหนึ่งบัญชีแต่บัญชีเนี่ยที่เป็นเนี่ยไม่มีเงินเส้นเงินผิดปกติเข้ามาเหมือนกันหมายถึงว่าก็ไม่ได้รับแจ้งความผิดปกติของบัญชีเนี่ยที่เป็นผมเป็นเจ้าของเองเหมือนกันมีแค่หนึ่งบัญชีที่ผมเปิด
อืม อืม ปกติที่ตำรวจจะอายัดก็คือบัญชี True Money ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับที่เขาส่งเรื่องอายัดคือแค่ True Money
อ่าใช่ แล้วก็อายัดไปแล้วใช่ไหมคะ
อายัดไปแล้วทั้งหมดเลยครับ
อืม
กันหมายถึงว่า Shopee อะไรก็หมดเลย
รวมไปถึงบัญชี อืม e-wallet ทั้งหมดที่เราพ่วงด้วย True Money มีการโอนเข้าโอนออกก็อายัดไปหมดเลย
ที่ไม่มีเคยมีการโอนเข้าออกกับ True Money ก็อายัดครับ
อื
ที่ใต้ภายใต้เลขบัตรประชาชนทุกธนาคาร
ม อืม เป็นคนไม่มีเงินไปเลยเนาะ
ใช่
<laughs> เอ็นดูจังเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ตรงตรงนี้อะค่ะ ทนายรณรงค์ฝากถามนะคะ ตำรวจไซเบอร์มาว่าให้ย้อนหลังไปห้าปีที่แล้วอะค่ะ ว่าทำไมถึงการบัญชีม้าเนี่ยที่มีการรับสวย นะคะ รับสวยหรือไม่นะคะ ทำไมบัญชีม้าที่มีการชี้แจงเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยค่ะ มีการเปิดไวจังเลยนะคะ อยากให้มองว่าอยากให้มองกลับไปว่าเอ้ยทำไมการทำงานกับคนที่มีเงินกับประชาชนธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง หรือว่ามีใครรับใต้โต๊ะหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามแล้วก็เป็นคำฝากมาจาก ท่านทนายรณรงค์นะคะ ก็ฝากประชาชน ธรรมดาด้วยนะคะเพราะว่าคุณหมอนี่เดือดร้อนจริงๆนะคะไม่มีอาชีพใดๆนอกเหนือจากการรับราชการแล้วก็เป็นคุณหมอนะคะซึ่งบัญชีที่จะต้องอายัดจริงๆก็คือบัญชีของ e-wallet คือ True Money แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัญชีที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันอีกสี่บัญชีซึ่งแอปพลิเคชันต่างๆเข้าไม่ได้เลยก็ฝากด้วยนะคะในเรื่องตรงนี้เนี่ยทางมูลนิธิเดี๋ยวจะดำเนินการนะคะพาไปที่ไซเบอร์เพื่อให้ไปขอความยุติธรรมแล้วก็ขอให้ตำรวจได้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะในการเดินเรื่องรวมไปถึงนะคะ เดี๋ยวจะขอสอบถามไปทางธนาคารนะคะว่า สรุปแล้วใครเป็นคนสั่งในการอายัดบัญชีระหว่างตำรวจกับธนาคารเพราะตอนนี้เนี่ยมีการโยนกันไปโยนกันมาซึ่งยังหาเจ้าภาพไม่ได้นะคะความเดือดร้อนมันตกอยู่ที่ประชาชนค่ะ รบกวนในเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะจริงๆไม่น่าจะมีแค่คุณหมอค่ะน่าจะมีคนอื่นๆด้วยที่เกิดจาก True Money นะคะหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของอ่าบัญชีม้านะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ True Money หรือบัญชีต่างๆนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้ในทางมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะเดี๋ยวเราเราจะพาเข้าไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกันค่ะถ้าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่ใช่บัญชีม้าบัญชีเทานะคะ
คุณหมอคุณในส่วนของคุณหมอเองเนี่ย ติดใจไหมกับการที่ว่าเป็นคนที่มายึดเนี่ยมันจะต้องมีคนรับผิดชอบหน่วยงานใดหน่วยงาน
ผมก็รู้สึกติดใจครับหมายถึงว่าผมเข้าใจกระบวนการยุติธรรมมันเป็นระบบกล่าวหาอยู่แหละถ้ามีใครกล่าวหาเราเรามีหน้าที่ในการพิสูจน์มันเป็นภาระในการพิสูจน์ของเรา แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็สู้กันไปตามกระบวนการยุติธรรมหมายถึงว่าถ้าเขากล่าวหาว่าผมโกงจริงจาก True Money ก็อายัด True Money แล้วก็สืบความกัน บัญชีอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวข้องมันไม่ควรจะโดนไปด้วย เพราะไม่งั้นผมจะ
อืม
เอาเงินทุนที่ไหนไปสู้คดีความ ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยแล้วการที่โดนปิดบัญชีทั้งหมดอย่างเงี้ยมันมีค่าเสียโอกาสหลายๆอย่างหมายถึงว่าผมใช้เงินทำอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งวันนี้เงินเดือนเข้ามีเงินเดือนส่วนหนึ่งเข้าวันนี้ก็รับได้เมื่อเช้าอ่ะเข้ารับรับรับเข้าโอนเข้ามาในบัญชีได้ หมายถึงว่าแต่ผมไม่สามารถทำอะไรกับบัญชีได้เพราะมันส่งข้อความมาว่าเงินเข้าเงินเงินเดือนส่วนหนึ่งครับ
แสดงว่าคุณหมอเนี่ยยินดีให้กับหน่วยงาน ทั้งทั้งธนาคาร และก็ทั้งตำรวจอายัดในเรื่องของการที่จะพิสูจน์ทราบความจริงในเรื่อง
แค่บัญแค่บัญชีที่ผิด
บัญชีที่ผิด
ครับ
ใช่ไหมแต่บัญชีอื่นเนี่ยตรงนี้เราจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีไหม
ถ้าพิสูจน์มาแล้วว่าผมถูกจริงและผมเสียหายผมก็คิดว่าน่าจะมีการต้องมีการฟ้องร้องอยู่แล้วครับ
โดยเฉพาะที่บอกว่าไอ้คุณนี่ที่คิดว่ามันผิดเนี่ย ส่วนตัวเราเองเนี่ย ทำผิดหรือว่ามันเป็นเรื่องของกลไกในการตรวจสอบ
อืม
ผมว่าคือผมไม่แน่ใจว่า ทางคนร้ายเนี่ยใช้ลักษณะไหนถึงผ่านการสแกนหน้าตอนสมัครบัญชีไปได้ ซึ่ง ณตอนนี้ผมรู้สึกว่า อยากจะให้การสมัครเปิดบัญชี True Money มีความชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่น อาจจะใช้กี่เบอร์ผูกก็ได้ แต่ทุกเบอร์จะต้องเป็นเบอร์ชื่อของเรา
อืมอืม
ชื่อเดียวกับประชาชน ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่าเป็นความหละหลวมประมาณนึงที่มันถ้าเกิดว่าเขาสมัครได้แล้ว มันจะยังไงต่อ ก็เลยคิดว่าตรงนี้มันก็ต้องมีการคุยกันเรื่องกฎหมายอีกทีนึง
อืม
ว่ามันสามารถฟ้องร้องได้หรือเปล่า
แต่แต่จริงๆในเรื่องของ
ครับ
True Money นะคะขออนุญาตนิดนึงตัวตัวของกี้เองเนี่ยกี้ใช้ True Money เบอร์เก่าอยู่นะคะแต่เบอร์นั้นเนี่ยคนอื่นเอาไปใช้แล้วนะเพราะเรายกเลิกไปแล้วแต่ใน True Money เรายังใช้เบอร์นั้นอยู่ ซึ่งตอนนี้เรายังกังวลใจอยู่ว่าถ้าเบอร์ถ้าเบอร์นั้นเนี่ยไปใช้ในงานในในในเรื่องที่มันผิดกฎหมายมันจะโยงมาถึงตัวเราหรือไม่อันนี้ก็ก็เป็นที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าในการเปิด True Money เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการยกเลิกไปแล้วเนี่ยจริงๆน่าจะต้องให้ยกเลิกในในส่วนของหมายเลขไปด้วยแต่นี้หมายเลขยังใช้ได้แต่เบอร์คนอื่นเอาไปใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อันนี้ต้อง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 ฝากฝากรบกวนให้พิจารณาแล้วก็ตรวจสอบทางนี้ด้วยนะคะ
แม้ว่าตัวคุณหมอเองเนี่ย ถึงจะโดน ฟ้องในเรื่องของบัญชีม้า ซึ่งมันเป็นการดำเนินคดีของของเจ้าหน้าที่รัฐแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนของ ละเมิดเนี่ยทางคุณหมอก็จะฟ้องในเรื่องของคดีต่อสู้คดีอื่น
ครับ
แล้วอย่างเนี้ยมันมันจะทำให้เราเสียกำลังใจไหมในเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐเขาตั้งป้อมเลยจะต้องฟ้องในส่วนของบัญชีม้าเพื่อทำให้ให้คุณหมอเสียสมาธิอ่ะ
คือผมว่ามันต้องแยกเป็นสองเรื่องครับ ในเมื่อระบบกล่าวหากล่าวหาว่าผมทำแล้วเขาต้องให้ผมพิสูจน์เรื่องนั้นก็ต้องพิสูจน์กันไป ในบัญชีที่บอกว่าเกี่ยวข้องนะครับเฉพาะในบัญชีที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าในเรื่องที่ผมเสียโอกาส ผมก็ต้องฟ้องเรียกร้องสิทธิ์ของผมเหมือนกัน ถ้าในอนาคต คือผมอยู่ในฐานะที่หมายถึงว่าอยู่ในสถานะที่ผมสามารถทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ตอนนี้ แต่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นคนอื่น ที่มันไม่ใช่สถานะเดียวกัน หรือว่าเป็นชาวบ้านแม่ค้าเขาจะเรียกร้องสิ่งนี้ยังไง
ตาสีตาสา มีอีกไหมคะพี่ๆคะ โอเคขอบพระคุณมากค่ะ เออเดี๋ยวพี่จะตั้งเรื่อง ตั้งเรื่อง ทำหนังสือ ไปยัง
คุณคุณหมอรบกวนย้อนย้อนย้อนกลับมาทีมาไม่ทัน
อ๋อ
เรื่องเรื่องเอ่อเริ่มเริ่มตั้งแต่
เรื่อง คน คนแจ้งความออนไลน์อะครับวันที่สิบแล้วผมโดนอายัดที่สิบเอ็ดกันยาครับ ครับ ที่เริ่มใช้งานไม่ได้เลยคือสิบเอ็ดกันยาช่วงประมาณเที่ยง
ใครเป็นคนแจ้งความพื้นที่ไหน
เป็นสภ.นาหม่อมสงขลาครับ แล้วก็คนที่ขอสั่งอายัดเนี่ยเป็นร้อยเวรที่สภ.นาหม่อมสงขลาแต่เขาบอกว่าเขาส่งเรื่องอายัดแค่ทรูมันนี่อย่างเดียวไม่ได้ส่งเรื่องมันจะอายัดบัญชีอื่น
ส่งเรื่องไปไหน
ส่งเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าส่งเรื่องไปไหน ธนาคารแห่งประเทศไทยหรืออะไรไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจแล้ว
หมายหมายความว่าในส่วนของคุณหมอเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาโทรแจ้งหรือว่า
ผมพอโดนผมโดนอายัดปุ๊บผมก็เลยโทรเข้าสายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็แจ้งว่าบัญชีโดนอายัดเลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเหมือนหลังจากนั้นธนาคารนะครับส่งเลข police case ไอ ดี มาซึ่งระบบหนึ่งสี่สี่หนึ่งผมจะต้องเอาเลข police case ไอ ดี เนี่ยจากธนาคารก่อน ครับเพื่อเอาให้หนึ่งสี่สี่หนึ่งไปเช็คว่าร้อยเวรท่านใดเบอร์อะไรเป็นคนแบบเบอร์ติดต่ออะไรที่เป็นคนดูเรื่องเคสนี้เขาก็เลยให้เบอร์ร้อยเวรมาผมก็เลยโทรไปหาร้อยเวร
มีเช็คกับร้อยเวรร้อยเวรว่าไง
ร้อยเวรก็บอกว่าเขาบอกตามนี้ครับว่ามีคนโดนโกงวันที่สิบ กันยาหลอกให้ซื้อของโดยเอาบัญชีทรูมันนี่ผมอะรับโอนแต่ว่าไม่ใช่แค่เบอร์เขาบอกว่ามีการโอนหลายครั้งยอดเสียหายรวมอะเฉพาะที่นามอมนะครับ
ทรูมันนี่ไม่ใช่ของเราแต่
ทรูมันนี่ของผมทรูมันนี่ที่เป็น
อ่า
ใช้
เป็น เป็นบัญชีม้าอืม
บัตรประชาชนผมสมัครที่บัญชีม้าเนี่ย ไปรับโอนยอดรวมเนี่ยผู้เสียหายบอกว่าประมาณแปดหมื่นแต่ว่าที่เข้าบัญชีที่เป็น ที่เขาโดนที่ที่เป็นบัญชีม้าที่เอาไปของผมครับประมาณหกพันแค่นั้น
ผู้ผู้ไอ้ไอ้ผู้ไอ้ผู้เสียหายที่บอกว่ามีสักกี่ราย
รายเดียว
ที่เขาเป็นผู้เสียหายที่นำออก
ที่นำออกรายเดียวครับ
รายเดียวใช่ไหมเขาเสียหายเท่าไหร่
หกถ้าจากบัญชีที่เขาบอกเขาโอนเข้าทรูมันนี่ที่เป็นชื่อผมครับหกพันบาท แต่ว่ายอดรวมทั้งหมดผมไม่แน่ใจว่าที่เขาโอนไปหลายครั้งเท่าไหร่
หกพันบาทค่าอะไร
ค่าซื้อของเนี่ยนะครับเขาบอกให้
ของของอะไรฮะที่เขาระบุ
เขาบอกว่าเป็นซื้อของจากต่างประเทศที่ที่ผมคุยกับผู้เสียหายเองนะครับเพราะว่าเพราะว่าวันที่ผมโทรไปก็คือวันศุกร์เอ้ยวันพฤหัสเลยวันนั้นนะผู้เสียหายแค่แจ้งความออนไลน์แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาให้ปากคำเพิ่งเข้ามาให้ปากคำเพราะว่าไม่สะดวกเพิ่งเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจเมื่อวาน
เขาไม่ได้บอกเลยไหมว่าซื้ออะไร
ไม่ได้บอกครับ
แล้วกับการที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีสถานการณ์รู้พฤติกรรมคล้ายคุณหมอจำนวนมากเนี่ยเราเราฉนนกับเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉนนคือต่อให้ไม่ได้เกิดจำนวนมากเกิดผมกับผมคนเดียวผมก็ฉนนอยู่แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้พอมันเกิดเป็นวงกว้างขนาดนี้ผม แค่คิดว่าปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ บัญชีม้าหรือมันอยู่ที่ระบบการอายัดหรือว่า ระบบอะไร ถึงเสียหายเป็นวงกว้าง ครับผม
คิดว่ามีเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจกับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
เรื่องเรื่องที่ผู้เห็นเป็นใจผมไม่มีความเห็นแล้วเพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระบบมันยังไงอันนี้เท่าที่ผมสอบถามหนึ่งสี่สี่หนึ่งสอบถามตำรวจมาเขาแจ้งความเขาแจ้งผมประมาณนี้เหมือนกันว่าระบบมันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ
โดยเฉพาะเรื่องระยะเวลาในการอายัดเนี่ยที่มันนานจนจนเกิน ไปเนี่ยเรา เรามองยังไง
คือผมรู้สึกว่าน่าจะต้องกำหนดเพดานวันที่จะอายัดให้ชัดเจนเพราะว่าตอนที่ผมถามไปเขาก็บอกว่าเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะจะอายัดกี่วันหรือกระบวนการปลดอายัดหนึ่งบัญชีเพื่อให้ใช้ยังชีพได้ก่อนจะใช้เวลากี่วัน
อืม อืม
เขาก็บอกว่าก็เคยมี แบบเขาแค่ยกเคสตัวอย่างมาว่าก็เคยมีแต่ใช้เวลาปลดอายัดได้เร็วสุดก็ประมาณเดือนหนึ่ง หรือเคสอื่นก็อาจจะมากกว่านั้น อันนี้คือปลดอายัดแค่เฉพาะอันที่บัญชีเดียวเพื่อยังชีพนะครับไม่ได้หมายถึงปลดอายัดทั้งหมด
หมายถึงฐานตำรวจนะหม่อมใช่ไหม
ใช่
ประมาณไม่เกินเดือน
เขาบอกว่าอย่างเร็วก็เดือน แต่ว่าก็มีอย่างบางเคสก็สี่เดือนแล้วก็ยังไม่ได้ปลด อันนี้คือแค่บัญชีเพื่อยังชีพนะครับต้องบอกก่อนไม่ใช่ทุกบัญชี
ที่เขา ที่เขาอายัดที่เขาให้เหตุผลว่าจะตรวจสอบเราหรือว่าจะดำเนินคดีในส่วนของเราเป็นบัญชีม้า
อายัดเพื่อตรวจสอบครับแล้วเขาขออายัดไปแค่บัญชีเดียวคือบัญชีทูมันนี่
แล้วเขามีการประสานให้เข้าไปให้ข้อมูลเนี่ย
เอ่อตอนแรกเขาไม่ได้เป็นคนโทรมาผมเป็นคนโทรไปเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีประสานให้ไปเข้าไปให้ข้อมูลเพราะว่าเขาเพิ่งสอบปากคำผู้เสียหายเมื่อวาน แต่หลังจากนี้ก็น่าจะมีติดต่อมาผมไม่แน่ใจว่า
ผู้เสียหายเป็นคนที่ไหน
ที่ที่สงขลานั่นแหละครับ
ที่ตกค้าง
ไปสี่ที่เลยนะถ้าไป ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ พี่จะทำทำหนังสือตั้งเรื่องให้
คุณหมอเป็นข้าราชการด้วยเหรอ
ครับผม
บอกได้ไหมหรือว่า
ไม่ขอกล่าวถึงต้นสังกัดแล้วกันครับ
เพิ่งจะเคลียร์มาพี่ <laughs> เพิ่งจะเคลียร์ตัวมา ถ้างั้นเดี๋ยวทำหนังสือ
ราชการจังหวัดอะไร
อะไรนะครับผม
จังหวัดอะไร
หมายถึง
ราชการประจำจังหวัด
ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพเลยนะ
ราชการ
ตั้งเรื่องไปไซเบอร์